ครับสวัสดีนะครับเนาะ เอฟ ซี แฟนช่อง มาพอพี่พ่อน้องนะครับแรงของวันที่ยี่สิบ เท่<laughs> าไหร่ละบาทนี้ วันที่ยี่สิบสอง นะครับเนาะ วันที่ยี่สิบสองเดือน กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง นะครับก็ค่อนข้างที่มาอ่า อ่าไกล ใกล้ๆเสียนะครับเป็นเดือนสุดท้ายของปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเนาะอ่าเดือนตุลาก็สิเป็นงบประมาณหน้าปีสองพันห้าร้อย งบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดแล้วนะครับเนาะอ่าสำหรับข้าราชการเพิ่นก็ อ่า เกษียณนะครับเกษียณนะครับหลายคนอยู่นะครับแต่ละหม่องแต่ละที่ที่แต่ละหน่วยงาน นะครับ กับมื้อนี้ก็ อ่า ก็ให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรงกันแล้วกันนะครับสำหรับข้าราชการนะครับที่เป็นเกษียณอายุ คือหกสิบปีเนาะ บางก็บางบางหน่วยงานก็มีการต่ออายุราชการนะครับบ่ว่ากันนะครับ เป็นเรื่องของ เจ้าของของเจ้าของนายเพิ่นนะครับสำหรับเกษตรกรหรือสำหรับ <laughs> พี่น้องผู้แสวงหาโชคก็ยังคือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะเอ่อแม่นอายุเท่าใดก็บ่มีเกษียณนะครับบ่ว่าสิเป็นชาวไร่ชาวนาเกษตรกรทั่วไปหรือว่าสิเป็นพ่อค้าแม่ขายนะครับบ่มีเกษียณนะครับเนาะ เอามื้อนี้ครับมานำแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับเนาะเป็นคลิปแรกก็แล้วกัน <coughs> สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับของอาจารย์สิงห์เลขวิ่งเพิ่นเอ้ยเลขดับเพิ่นก็ดับสนิทอีหลีครับบ่เข้าบ่มาเลยนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับอาจจะนำชุดบนนะครับเพิ่นส่งชุดบนมาให้แอดแล้ว นะครับมาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี แฟนช่องให้ได้พิจารณากันในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำนะครับเนาะ อ่ามีหยังแน่ นะครับก็ผู้เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมนะครับเด้อกด แจ้งเตือนนำไอ้กดกระดิ่งนะเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนำนะครับเนาะ อ่า ยังลูกคือขั้นเด้อ ลูกสาวหล่า <laughs> ลูกสาวหล่าขั้นลบกล่องบ่อยากเข้ากล่องว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าบ่เป็นหยังนะครับ สำหรับแนวทางแต่ละแนวทางนะครับแต่ละอาจารย์แต่ละสำนัก ขาดห่างหายไปหลายนะครับเนาะตั้งแต่ค่าโทรศัพท์แอดเสียอ่าหมายถึงว่ามันมันชำรุดมันมันมันเพ่นะครับ บ่สามารถสิรับได้แล้วก็ อ่าแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มเข้ามาปกติแล้วนะครับเนาะเริ่มโทรศัพท์ก็แอดก็ได้เอามาแล้วนะครับไปทางร้านเพิ่นก็ส่งขึ้นมาให้แล้วนะครับก็ หากว่าครูบาอาจารย์ท่านใด นะครับเมตตาสงสารอยากให้ทางช่องเฮานะครับได้นำแนวทางของท่านมาเสนอ ต่อสาธารณชนให้พี่กับน้องให้กับพี่กับน้องได้พิจารณาก็ยินดีนะครับเด้อส่งมาทางไลน์ก็ได้ส่งมาทางใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับเนาะ คอมเมนต์มาใต้คลิปเดี๋ยวแอดจะโทรตามโทรกลับนะครับเนาะอาจารย์ใดที่ว่าเด่นเด่น แน่ๆหรือว่าอยากเสนอเนี่ยอยากเสนอแนวทางนะครับก็ยินดีนะครับเด้อสำหรับครูบาอาจารย์ก็ได้นะครับเพราะว่า ทางช่องเฮาเป็นช่องน้อยบางเทื่อบางที่ครูบาอาจารย์ก็บ่อยากบ่อยากลงปานใดเด้ <laughs> ถามปั๊บเลยเด้เพิ่นผู้ติดตามหลายปานใดแล้วว่าซั่นมันว่าโอ้ยเนาะครับผู้ติดตามหันบ่ทันได้หลายนะแต่ผู้เบิ่งหันหลายอยู่นะครับเนาะอ่าคิดว่าคิดว่าดอกว่า <laughs> เออหาลางเทื่อก็บ่หลายหาลางเทื่อก็หลายนะครับเนาะก็ก็บ่เป็นหยังนะครับอ่า ถ้าอาจารย์ไหนเขาดูๆเขาไว้ๆเขาเจ้าก็อาจจะมาเบิ่งนะครับอ่ามาติดติดตามก็ได้นะครับเนาะ สำหรับวันนี้นะครับบ่ให้บอกมาหลายแล้ว อ่ะเขียนให้พี่น้องจักหน่อยนึงนะครับเนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์สิงห์นะครับซึ่งเป็นเจจิ อ่านักคำนวณนะครับอีกท่านหนึ่ง นะครับเป็นอาจารย์นักคำนวณเดี๋ยวเขียนให้พี่น้องแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ <coughs> โต๊ะน้อย โต๊ะน้อยนะครับจะค่อนข้างสิคับแคบจักหน่อยหนึ่งนะบ่ว่ากันนะครับเนาะ อ่า หน่อยกะจิตใจเฮากว้างขวางกะบ่เป็นหยังนะครับ วิ่ง บน ห้า เด่น <coughs> ใจเย็นนะครับเด้อใจเย็นสักก่อนแป๊บหนึ่งนะครับอ่าบ่ทันดน เพราะว่าแม่นแม่นมันสิเว้าดนก็บ่เกินสิบนาทีนะครับแอดก็ขอเวลานะพี่น้องอ่ากับพ่อกับแม่กับอ่าท่านผู้ชมครับขอเวลาประมาณสิบนาทีอย่าเป็นอย่างหลายนะเป็นอย่างหลายนะครับเด้อ นะครับก็ หาลางเทื่อก็ อ่า อาจจะซ่าแน่นิดนึงนะครับ <coughs> แนวทางแต่ละแนวทางอาจารย์แต่ละอาจารย์นะครับ ก็มีเขามีหลุดนะครับเด้อแอดขอกะขอบอกไว้ก่อนเพราะว่า อ่า ก็เป็นการคำนวณนะครับเป็นการคำนวณอ่าบ่การันตีว่าจะ แม่นเป๊ะๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันแล้วกัน อ่ะเรียบร้อยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้ นะครับงวดแนวทางวันนี้หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกพี่น้อง วิ่งบนนะครับวิ่งบนไปที่หนึ่ง สองห้าโอ้ก็หลายตัวแต่ละวิ่งก็ได้ <laughs> อ่ะเพิ่นกระเด็นมาอยู่ดอกนะครับวิ่งหลายตัวก็จริงแต่ว่าเพิ่นกระเด็นมาอยู่เด่นไปที่หนึ่ง นะครับ จับชุดให้ที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็เกตหนึ่ง นะครับ อ่า สลับเลขสามตัวนะครับสามตัวกับห้าเอ่อหกห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่ง นะครับนี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์วันนี้นะครับเนาะดับสิบบน นะครับดับสิบบนก็คือ สองกับแปดพี่น้อง อ่าสีมาบอกงวดก่อนกับบ่มาครับดับก็คือดับอีหลีดับก็คือดับสนิทเป็นเป็นตัวเลขที่ว่าลดต้นทุนนะครับลดต้นทุนเนาะครับเนาะเลขดับก็คือลดต้นทุน อ่าเอากับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้ออ่ะเบิ่งกันแล้วกันนะครับแนวทาง อ่าแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะครับเด้อเลข วิ่งบนนะครับวิ่งบนไปที่หนึ่ง สองห้า นะครับเพิ่นก็เด่นมาที่หนึ่ง นะครับ จับชุดให้ที่ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองเจ็ดหนึ่ง เด่นที่สุดก็คือหาหนึ่งนะครับได้เห็นบ่เด่นเด่นห้าหนึ่งอยู่สี่เหลี่ยมกรอบสี่เหลี่ยมสีเหลืองนะครับ ชุดร่องเพิ่นก็เจ็ดหนึ่งนะครับเนาะอ่าเพิ่นเด่นใหม่ห้าหนึ่งนะครับ ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัวก็คือ นะครับ หกห้าหนึ่ง แปดห้าหนึ่ง ศูนย์ห้าหนึ่ง สองห้าหนึ่งนะครับเนาะเพิ่นเด่นเป็นเด่นไปที่หาหนึ่งวันนี้นะครับอ่าดับสิบบนนะครับก็คือสองกับแปด แปดกับสอง อ่าเป็นเป็นตัวเลขที่ว่าลดต้นทุนนะครับเราสำหรับผู้โชคผู้หมานนะครับเด้อก็อย่าลืมนะครับเด้ออ่าซอยคานหอนกับน้ำซ่าหรือว่าซอยน้ำซ่ากาแฟซอยคาสมุดปากกา กับสี่สี่ศูนย์นะครับสองแปดเก้าหนึ่งศูนย์สี่สามไทยพาณิชย์ของอาจารย์ลำพร นะครับน้องแนะนำอาจารย์ลำพรนะครับเด้อ อ่าแคปหน้าจอไว้แคปหน้าจอไว้พี่น้องอ่าแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อผู้ผู้ขอมารุ่นก็ได้ อ่าแคปหน้าจอไว้นะครับ อ่านี่คือแนวทางของอาจารย์สิงห์วันนี้นะครับนะครับเนาะอ่าชื่นชอบกระจัดคัดใจกระพานนะครับเพราะว่า อาจารย์แต่ละสำนักคือแอดวานนั่นแหละบ่มีหลุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่มีหลุด <laughs> ก็มีเข่ามีหลุดนะครับเข่าบ้างหลุดบ้างนะก็เป็นธรรมดานะเพราะว่าเป็นการคำนวณนะครับเนาะ คิดว่าเจ้าของหล่นไปฝันว่าสุดยอดละคักเราเอาคักก็ยังหลุยก็ยังหลุดนะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมชาลคลิปนี้ นะครับ อ่าให้พี่น้องโชคโชคมันมานกันสุขุสุขคนนะครับเด้อนะครับในงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก นะครับอ่าเป็นมือที่แรกนะครับเริ่มศักราชใหม่ของข้าราชการเพิ่นบอกว่าสำหรับ คนที่เฮาไทยบ้านไทยเฮาแบบคือเก่าหั่นละนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนให้พี่น้องได้จับเงินแสนเงินล้านกันเมื่อสุขุสุขคนสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับจนกว่าสิพ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอาจจะนำแนวทางของชุดล่างนะครับมาฝากพี่ฝากน้องนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ